เดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย
เดินไกลแล้วถึงน้ำแล้ว
มาเดี๋ยวสอนวิธีดูน้ำให้ นี่ต้นไม้เห็นปะมันแห้ง
โอเค
เดี๋ยวออกมาหาต้นที่มีน้ำดูก่อนกันแล้ว
หาต่อ
อ้าวนี่ไงเจอแล้วไอ้ต้นเนี้ยมีน้ำ
เอาเนี้ย
รู้ป่ะทำไม
ทำไมอะ
มันมีเปียกมีความเปียกมีความชื้นอะ
ยังไงอะ
เนี่ย กินก็ได้นะเอาจริงอะหิวน้ำแล้วอะ
อ๋อโอเคโอเค สดชื่น
กินมากินบ้างกินบ้างกินบ้าง
กินไหมเพื่อน
ทำไมแดดวันนี้มันร้อนจังวะ โอ้ย
ไม่เป็นไรเอาเพื่อน ทำไงดีวะ อ๋อมียาดมนี่ว่ะ อ๋อ เหลือเหรอ
เมื่อกี้เราเป็นอะไรไปวะ
น่าจะเป็นลมแดดร้อนเลย
แล้วเมื่อกี้ช่วยเราไงวะ ยาดม
ก็เปิดฝาแล้วก็ให้ดม
ดมอย่างเดียว
เออ
เป็นวิธีที่ผิดเพื่อนยาดมมา ไปยาดม แล้วก็ให้คนที่เป็นลมอยู่อะได้รับอากาศถ่ายเทมากที่สุดก็คือดึงเสื้อขึ้นมาแล้วก็พัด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 แล้วก็ยาดม อะไรเป็นวิธีที่ถูกต้อง
เอาแล้วโอเคเริ่มหิวแล้ว
เริ่มหิวแล้วเพื่อน
เออเหนื่อย
เราหาอาหารไหม
หาในป่าเหรอ
เออแต่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้กินไหมอะ
เฮ้ยนี่ไงพริก
อ้าว
อุ้ย
พริกจริงมาเนี่ย
ไม่รู้อ่ะต้องลองกินว่ะ
ลองดิ พริกปลอม
พริกจริง
ไปเก็บไว้
ว้าย
ไว้อะไรอ่ะ
มะเขือเทศ
สาธุ
เฮ้ยไม่ใช่
เก็บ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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
เอ้า ใครมาวางไว้เนี่ย
นี่ไง โหดีเลยเนี่ย
ไป
น่าจะทำอาหารได้หลายอย่าง
เก็บไว้ไปต่อ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มะพร้าว
มะนาว
ไม่ใช่มะพร้าว
มะนาวถูกแล้ว
อ๋อโอเค
เอาจริงๆป่ะ
ถ้ามีหมูยอ
ถ้าเครื่องมาขนาดนี้นะ
ต้องมีหมูยอ
เออถ้ามีหมูยอแจ่มจัดอ่ะ เอ้า
นี่ไงหมูยอ
หมูยอ มีของกินแล้ว
แล้วเราจะทำไงกันต่อดี
อร่อย
เฮ้ย
ไหมนะ อร่อย
มันเริ่มจะมืดแล้วว่ะ
ลองดูก่อนที่พักเฮ้ยนี่ไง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 
เฮ้ยไงที่พัก ระวังนะเพื่อนระวังระวังมด
เอ้ยนอนในป่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะเพื่อน
ใช่
อ้าย ต้องเข้าใจนะเพื่อนในป่ามันจะร้อนๆหน่อย
คิดถึงแอร์ที่บ้านเลย
เออถ้ามีแอร์คงดีเอาจริง
อืม
อ้าวเสียงอะไรอ่ะ
เย็นไหมล่ะ
โอ้โห ชื่นใจเฮ้ยไปเจอกันตอนพรุ่งนี้
ไหวชิวคืนเนี้ย
เป็นไงวะเพื่อนเมื่อคืนสบายดีป่าวะ
สบายดี ปวดหลังไปหน่อย
หรอ ทำไมละว่ามันนิ่มอย่างวะ
มีสัตว์มีพิษแถวนี้ไหมวะ
เฮ้ยเขาป่าเขาห้ามพูดถึงสัตว์มีพิษอะ
อ๋อ
โบราณเขาเชื่อกันว่า อันตรายมากถ้าเราพูดถึงสัตว์มีพิษในป่า
โอเค
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยงูกัด โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
แล้วทำไงดูพิษอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้
เอ้า
ห้ามพูดพิษ
แล้วทำไงต่อ
ต้องรัด
อ๋อ
มีไม้ไหมมีไม้ไหม
อืม อืม
อ้าวพิษแรงเข้าหัวไตกูตายแล้ว
โอ้ตายแล้ว
ไหนงูดูดินี่นะเพื่อนวิธีดูงูอ่ะ
เออ
ดูที่หัว
อืม
ถ้าเป็นงูที่มีพิษอ่ะไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงหัวมันเนี่ยมันจะใหญ่กว่าลำตัว
อ่า
แต่อันนี้มันพอดีกันไงมันเลยเป็นงูที่ไม่มีพิษ อันนี้วิธีดูงูเบื้องต้น
อ๋อ
โอ๊ย โอ๊ย
เป็นไรอ่ะ
ตะคริว
ต้องทำไงอ่ะ
ต้องยกขาเพื่อน
โอเค อืม
ขาเราดิเพื่อน
อ๋อโอเค อืมยกแล้วทำไงต่อ
ดันดันดัน
นี่
โอ้ย
เอาไปยังไง
ดันปลายเท้าดันปลายเท้า
อ๋อ
โอเคโอเคหายแล้วหายแล้ว
ดีขึ้นไหม
มาเดี๋ยวสอนวิธีที่ถูกต้องให้
ยังไงวะ
ขั้นแรกนะ เป็นตะคริวปุ๊บ
เออ
ให้คนที่เป็นอ่ะค่อยๆนั่งลง แล้วก็ยกขาข้างที่เป็นอ่ะ
อืม
แล้วก็ดันปลายเท้าเข้าห้าตัวเข้า นั่นคือวิธีแก้ที่ถูกต้อง
ลื่นแล้วแหละตรงเนี้ยตะไคร่เต็มเลย โอ้ยเมื่อไหร่
โอ้ย เมื่อไหร่เจอทางออกวะ
เฮ้ยมาทำอะไรกันตรงนี้
ใครอ่ะเฮ้ยเจ้าหน้าที่เฮ้ย
เอ้าเจ้าที่เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมาทำตรง
เอ้า
เอ้า
นี้มันปิดแล้ว
เหรอ
มาได้ไง
ผมไม่รู้ไงผมลงป่ากันเนี่ย
ใช่ครับ
เอ้ามาตั้งแต่ตอนไหนนี่หลงตอนไหน
ลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
อ๋องั้นนี่มาตามพี่มาน้องพี่พาออกข้างนอกไปตามมา
โอ้
เฮ้ยดีใจว่ะเพื่อน
อืม
มีเจ้าที่นำทางด้วยเราลงป่ามาตั้งนาน
ดวงเราแข็งมากเลยใช่ไหม
เออ พี่ครับและไอ้นี่คนเข้ามาเดินเยอะป่ะแถวเนี้ย
เออเขาจะไม่มาช่วงวันหยุดหรอก
ขอบคุณพี่มากเลย
ขอบคุณครับพี่
เอ้า
เอ้า
พี่ไปไหนอะ
เอ้า
ไปแล้วจ้า
You probably think that you are better now, better now. You only say that 'cause I'm not around, not around. You know I never meant to let you down, let you down. Would you give